นิทานลูกส้มขอนำเสนอเรื่อง กระเป๋ายาจก นิทานทุกเรื่องเราเขียนและแต่งขึ้นมาจากจินตนาการผู้เขียน ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านกลางหุบเขาที่เต็มไปด้วยหมู่บ้านมากมายและผู้คนหลายชนชั้น มีทั้งรวยและยากจนปะปนกันไป และยังมีหญิงแก่ยาจกคนหนึ่ง โดยหญิงแก่คนนี้เธออายุราวๆเกือบ 90 ปีแล้ว ไม่มีแม้กระทั่งญาติหรือลูกหลานใดๆ และยังมีฐานะที่ยากจน ทำให้ชาวบ้านหลายต่อหลายคน เรียกยายแก่ว่ายาจก และอีกไม่นาน เธอก็จะหมดอายุขัย เพราะเธอนั้นสามารถรู้ได้ว่าตนจะมีอายุขัยเท่าไหร่ และมีเวลาอีกมากน้อยเพียงใดในการใช้ชีวิต อีกทั้งยังสามารถคาดเดาเหตุการณ์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นต่อผู้คนได้อีกด้วย หรือเรียกง่ายๆว่าแม่หมอ หรือหมอดู อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่ยายแก่กำลังเดินไปซื้อของ เพื่อเตรียมทำอาหารเย็น จู่ๆก็ได้มีโจร มาฉุดกระชากเอาเงินของยายแก่ไป ต่างคนต่างเห็นเหตุการณ์กันมากมาย แต่ไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือยายแก่เลยสักคน แต่แล้วยังโชคดีที่มีชายคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดี และช่วยวิ่งไล่จับเจ้าโจรนั้นได้สำเร็จ แล้วส่งทางการทันที ยายแก่จึงได้เงินคืนทั้งหมด ต้องขอขอบใจพ่อหนุ่มมากนะ ที่มาช่วยข้าไว้ ไม่อย่างนั้นแล้ว ไอ้โจรพวกนี้คงลอยหน้าลอยตาอย่างแน่นอน ไม่เป็นไรหรอกครับยาย แค่คุณยายปลอดภัย ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ถ้าไม่มีอะไรแล้ว กระผมขอตัวก่อน ระหว่างเดินทางกลับบ้านคุณยายก็ระวังตัวด้วยนะ แต่ก่อนที่ชายหนุ่มกำลังจะเดินจากไป ยายแก่ก็พูดขึ้น ทำให้ชายหนุ่มต้องหยุดชะงัก อ้าวนี่เป็นของเล็กๆน้อยๆจากฉัน อยากจะให้เองเป็นการตอบแทนนะพ่อหนุ่ม ยายแก่ได้ยัดกระเป๋าใบหนึ่งใส่กระเป๋าของชายหนุ่มไว้ ซึ่งเป็นกระเป๋าที่มีลักษณะเป็นย่าม ชายหนุ่มที่เห็นเช่นนั้นได้แต่สงสัยว่าทำไมยายแก่ถึงให้กระเป๋าใส่ย่ามตนเอง นี่เป็นกระเป๋าอะไรเหรอครับคุณยาย แล้วทำไมคุณยายถึงให้ผม ไม่เก็บเอาไว้ใส่ของหรือ เอ็งรับไว้เถิด เผื่อมันต้องใช้ในเวลาที่เอ็งลำบาก แล้วไม่มีที่พึ่ง แต่เอ็งต้องสัญญากับข้าไว้ ถ้าวันไหนลำบากขึ้นมาจริงๆ จะเปิดมันขึ้นมาดู แต่หากเอ็งยังไม่ลำบาก ก็ห้ามเปิดเป็นอันขาดเลยนะ แล้วทำไมต้องเป็นเฉพาะเวลาที่ผมลำบากเท่านั้นล่ะ ผมอยากเปิดดูตอนนี้ไม่ได้หรือ เชื่อข้าเถอะไอ้พ่อหนุ่ม กระเป๋านี้เป็นกระเป๋าที่ข้าคงไม่ได้ใช้อีกแล้ว เพราะอีกไม่นานแล้วข้าก็ต้องสิ้นอายุขัย หากกระเป๋าใบนี้อยู่กับคนที่คู่ควร มันจะมีค่ามาก ถ้าเชื่อว่าคนอย่างเองเป็นคนดี แต่อีกไม่นาน ธุรกิจของเองที่ทำอยู่นั้น คงจะไปไม่รอด เพราะเมียของเองโกงเงินเอาไปอย่างไรเล่า เมื่อชายหนุ่มได้ยินยายแก่พูดเช่นนั้น ก็ทำให้เขารู้สึกมึนงงและโมโหยายแก่ที่พูดจาใส่ร้ายเมียของตน เพราะตัวเขานั้นรักและเชื่อใจเมียมาก และคิดว่าไม่มีทางที่เมียจะทำเช่นนั้นเป็นอันขาด โธ่ยาย พูดอะไรออกมาเช่นนั้น เสียแรงจริงๆที่ช่วยเอาไว้ หากยายไม่รู้อะไร อย่ามาพูดจาสุ่มสี่สุ่มห้าใส่ร้ายเมียของฉันแบบนี้นะ เมียของฉันเป็นคนดี ไม่มีทางทำอย่างนั้นหรอก ส่วนกระเป๋า ฉันไม่รับเอาไว้ ยายเก็บไว้เถิด สิ้นสุดคำพูดของชายหนุ่ม ก็เดินออกไปทันที โดยที่ไม่ได้นำกระเป๋าย่ามที่ยายแก่ให้ไว้กลับไปด้วย แต่ยายแก่ก็จะเก็บกระเป๋าใบนี้ไว้ที่บ้านของตน ถ้าหากวันไหนเธอสิ้นอายุขัยไปแล้ว ชายหนุ่มก็จะได้กลับมาที่บ้านของเธอ เพราะเธอสามารถรู้อนาคตได้ โดยที่ชายหนุ่มคนนี้มีนามว่านายกิจ เขานั้นมีกิจการส่วนตัว แต่ไม่ได้ใหญ่มากมายนัก และก็พอมีอยู่มีกิน ไม่ถึงกับลำบากตรากตรำ เมียของเขามีนามว่าแป้ง และไม่นานนายกิจก็ได้เดินทางกลับไปยังบ้านของตนเองด้วยความหงุดหงิด เมียของตนเห็นเช่นนั้น จึงทำให้เกิดข้อสงสัยเลยถามขึ้นว่า เป็นอะไรหรือจ๊ะพี่กิจ เหตุใดจึงทำหน้าตาหงุดหงิดมาตั้งแต่ไกลเชียว ใครทำอะไรมาหรือ จะใครที่ไหนล่ะ ก็วันนี้พี่ช่วยยายแก่คนหนึ่ง ที่ถูกโจรเอาตังไป แต่ก็โดนยายแก่ทักว่า ธุรกิจที่เราทำอยู่อีกไม่นานจะไปไม่รอด อีกทั้งยังบอกอีกว่า เมียพี่จะโกงเงิน พูดแบบนี้ พี่ก็เลยไม่ชอบ โมโห ยายพูดอย่างนี้ได้ยังไง ยายยังไม่รู้จักแป้งเลย แป้งที่ได้ยินเช่นนั้นก็ทำให้เธอรู้สึกกังวล เพราะกลัวผัวตนจะจับได้จริงๆ เพราะที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ แป้งเป็นคนนำเงินของนายกิจไปมากมาย โดยที่สามีตนไม่เคยรู้ ใช่จ้ะพี่ อย่าไปเชื่อฟังยายแก่นั้นเลย แบบนี้พูดจาใส่ร้ายกันชัดๆ ฉันไม่มีทางทำอย่างนั้นกับพี่ และผัวที่ฉันรักหรอกนะ เชื่อใจฉันเถอะนะจ๊ะ เมื่อกิจได้ยินคำพูดของผู้เป็นเมีย และแน่นอนเขาก็เชื่อใจโดยไม่คิดอะไร แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ก็ปรากฏว่า กิจนั้นจับได้ว่าเมียของตนเป็นคนโกงเงินเขาไปจริงๆ เพราะรายได้ที่ผ่านมามันลดน้อยลง ทั้งที่กิจการก็ไปได้ดี จึงเกิดเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งขึ้น พี่ไม่เคยคิดเลยนะ ว่าแป้งจะโกงเงินพี่ไปได้ พี่บอกแล้วใช่ไหม ถ้ามีอะไรก็มาพูดกันตรงๆ อย่ามาทำอย่างนี้ พี่ละผิดหวังและเสียใจในตัวแป้งจริงๆ งั้นก็ได้ ทุกวันนี้กิจการมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นักหรอก เงินที่พี่ให้ฉันก็น้อยนิดเดียว ไม่เห็นจะพอใช้เลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พี่ก็จับได้แล้ว ฉันจะได้ไม่ต้องทนอยู่กับพี่อีกต่อไป สิ้นสุดคำพูด แป้งได้หอบเงินใส่กระเป๋าตน จากการที่เอาของสามีไป แล้วเดินจากไปทันที จนทำให้ตอนนี้กิจไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่เงินสักบาทก็ไม่มี รวมถึงยังคงต้องนั่งเสียใจ ที่เมียรักทำให้ตนผิดหวัง แต่แล้วในขณะที่เขาได้นึกขึ้นว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ เป็นดั่งไปตามยายแก่นั้นพูด จึงทำให้เขานั้นรีบออกจากบ้านเพื่อไปหายายทันที ใช้เวลาอยู่สักพักตามหาอย่างไรก็หาไม่พบ และเขาก็ได้ถามหายายแก่จากชาวบ้าน หลายต่อหลายคนก็ได้ตอบว่า ยายนั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้ว นั่นจึงทำให้เขารู้สึกเสียใจ เพราะเขาไม่เชื่อฟังคำพูดคำเตือนของยายแก่เลย จนตอนนี้มันเกิดสายไปเสียแล้ว แต่แล้วจู่ๆก็มีชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นว่า ว่าแต่ใช่พ่อหนุ่มไหมที่เคยช่วยคุณยายไว้ตอนที่คุณยายถูกโจรมันปล้นเอา ใช่ครับ เป็นผมเอง เจอตัวก็ดีเลย ก่อนหน้านี้ยายแกมาซื้อของที่ร้าน แกฝากบอกว่าถ้าเจอชายหนุ่มที่เคยช่วยแกไว้ บอกให้เองไปที่บ้านของแกด้วย จริงหรือครับ แล้วบ้านคุณยายไปทางไหนกันหรือ โน่น ไปทางโน้นท้ายหมู่บ้านโน้น เองเดินไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็เจอกระท่อม และหลังจากนั้น นายกฤษก็ได้เดินไปตามหาตามที่ชาวบ้านบอกทันที และเมื่อไปถึง เขาก็ได้พบกับกระท่อมหลังเก่าอยู่หลังหนึ่ง ตามที่ชาวบ้านพูด แล้วเดินเข้าไปดู ปรากฏว่าในบ้านหลังนี้นั้นไม่มีอะไรเลย มีเพียงแค่กระเป๋าย่ามใบหนึ่ง ที่วางไว้ ที่ยายแก่นั้นเคยจะให้ตนแต่เขาดันไม่รับ และเขาจึงหยิบมันขึ้นมาดู เมื่อเปิดกระเป๋านั้นก็พบว่า ในกระเป๋านี้มีทรัพย์สมบัติมากมาย ของยายแก่ที่มอบไว้ให้แก่ตน เพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่วยเหลือแกเอาไว้ในครั้งนั้น อันที่จริงแล้วผมควรจะเชื่อฟังคำพูดของคุณยายตั้งแต่ทีแรก ถ้าไม่เช่นนั้นคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ผมต้องขอโทษคุณยายที่เคยต่อว่าไปในตอนนั้น แล้วที่คุณยายเคยบอกว่า ถ้าไม่ลำบากจริงๆอย่าเพิ่งเปิดกระเป๋าใบนี้ดู ถ้าหากตอนนั้นผมรับไว้ แล้วเปิดกระเป๋าใบนี้ คงจะโดนเมียของผมเอาไปด้วยเช่นกัน ทรัพย์สมบัติในกระเป๋ายาจกของยายแก่นั้น มีมากมายจนทำให้เขาตกใจ เพราะภายนอกของยายเธอดูเป็นคนยากจน แต่ความจริงแล้วเธอมีทรัพย์สมบัติมากมายที่สามารถจะให้ใครก็ได้ แต่เลือกที่จะให้นายกิจ จึงทำให้เขารู้สึกซาบซึ้ง และจะใช้สมบัตินี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จนเวลาผ่านไปไม่นาน กิจนั้นก็ได้เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ โดยเอาสมบัติในกระเป๋ายาจกของคุณยายมาต่อยอดเป็นบางส่วน จนทำให้ปัจจุบันกิจการของเขาก็เริ่มกลับมา มีสถานการณ์ดีขึ้น และเขาก็ได้มีคู่ครองคนใหม่ โดยเธอนั้นเป็นหญิงที่มีนิสัยดี รู้จักประหยัดมัธยัสถ์ แถมยังขยันทำงานอีกด้วย และนั่นทำให้เขารู้สึกโชคดีมาก ตั้งแต่ที่มีกระเป๋ายาจกของคุณยายแก่ นอกจากจะช่วยเขากอบกู้สถานการณ์ที่ย่ำแย่มาแล้ว ยังทำให้เขาโชคดี ได้รับแต่สิ่งดีๆ นั่นเป็นเพราะว่านายกิจนั้นเขาเป็นคนดีด้วยเช่นกัน ว่างๆเราสองคนไปทำบุญให้กับคุณยายกันนะ หากวันนั้นพี่ไม่ได้กระเป๋ายาจกของคุณยายแกช่วยไว้ พี่คงจะไม่มีทุกวันนี้ ได้จ้ะพี่ เป็นบุญและวาสนาของพี่แล้วที่ได้พบเจอยายแก่คนนั้น และพี่เองก็อย่าหลงระเริงกับการมีทรัพย์สมบัติที่มากมายหนา หากไม่เช่นนั้น ก็คงจะกลับไปเป็นดังก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่หรอก พี่ไม่เคยเป็นคนหลงระเริงกับการเงินเลย แต่พี่เป็นคนแบบนี้แหละ เพราะว่าเมียเก่าของพี่เป็นคนไม่ดี แต่ปัจจุบันพี่ได้เมียที่ดี และเก่ง พี่คิดว่าคงไม่กลับไปเป็นแบบนั้นแน่นอน จริงไหมจ๊ะที่รัก และหลังจากนั้น นายกิจก็ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะตัวเขาเองและกระเป๋ายาจกของคุณยายที่ช่วยเอาไว้ รวมถึงได้ภรรยาที่ดี ทำให้เขามีโชคดี และมั่งมีขึ้นเรื่อยๆ แล้วไม่มีสิ่งใดที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของเขานั้น กลับไปเป็นดังก่อนอีกต่อไป รับฟังกันต่อกับนิทานเรื่อง หญิงคนเล็ก กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีหญิงคนหนึ่ง เธอนั้นเป็นคนหลงตัวเองเป็นอย่างมาก แถมยังบ้ายอ ใครพูดอวยอะไรหน่อย ก็คล้อยตาม วันหนึ่งเธอนั้นนัดพบปะสังสรรค์กับเพื่อน วันนี้ฉันจะเอาชุดไหนดีนะ ต้องเลือกให้เด่นที่สุด เดี๋ยวจะขายหน้าเพื่อนเอา แล้วไปถอยเครื่องประดับชุดใหม่ดีกว่าเรา อีกตั้งนานนับเดือนที่เธอจะได้พบปะสังสรรค์ แต่เป็นเพราะตนเองกลัวไม่สวยและขายหน้าเพื่อน เลยเตรียมตัวไว้ซะเต็มยศ หญิงผู้นี้เธอมีชื่อว่าจันทอง ตัวจันทองนั้นเธอเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของในครอบครัว แถมยังเป็นลูกคนเล็ก พี่ๆของเธอมีแต่ผู้ชาย จันทองจึงเป็นลูกโอของครอบครัว เช้ามาก็มีคนหาให้เธอกิน เสื้อผ้าก็มีคนซักรีดให้ หากเวลาทำผิด ก็ไม่เคยถูกลงโทษอะไรเลย จนมาวันหนึ่ง ก็ถึงวันที่ต้องพบปะสังสรรค์แล้ว จันทองแต่งชุดสวยเช้งกระเดะ เพื่อนๆต่างพากันพูดแซว จันทอง วันนี้เธอสวยจัง อย่างว่านะ ก็เธอมันลูกคุณหนู ก็ต้องสวยและเพียบพร้อมอยู่เสมอแล้วล่ะ จันทองยิ้มรับโดยไม่รู้ว่าลับหลังเพื่อนๆของเธอพูดว่าตามหลังเธออย่างไร แต่จันทองเธอก็มองแต่ในมุมที่คนอื่นเขาพูดเชยชม เลยยิ่งทำให้ตนนั้นหลงตัวเองเป็นอย่างมาก จนกระทั่งมาวันหนึ่ง พ่อแม่ตายจาก ด้วยความที่เธอเป็นคนใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย จึงทำให้เงินล่อยหลอลงทุกวัน สมบัติที่ได้มาก็หมดลง ต้องขอพี่ชายใช้ พอหมดก็ไปขอใหม่ แต่จันทองไม่คิดว่าพี่ชายเธอนั้น ได้แต่งงานมีครอบครัวกันหมดทุกคนแล้ว ใครจะมาคอย support เธอตลอดเวลาคงเป็นไปไม่ได้ ตัวหล่อนเองก็ไม่คิดจะหางานทำ ขายแต่สมบัติเก่ากินไปวันๆ จนกระทั่งมาวันนี้ สมบัติเก่าถูกขายหมด แม้กระทั่งบ้านก็ไม่เหลือ เธอแบกหน้าไปขออยู่กับพี่ชายที่บ้านของเขาโดยมีพี่สะใภ้อยู่ด้วย จันทองไม่ทำงานทำการช่วย ได้แต่ขอเงินพี่ชายใช้ไปวันๆ จนพี่สะใภ้เหลืออด พี่ใหญ่ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ จันทองโตมากแล้ว ทำไมไม่รู้จักทำงานทำการ พี่เองก็มีภาระ ฉันกับลูก พี่ก็ต้องดูแล แต่น้องพี่จะให้เลี้ยงดูไปจนแก่ตายแบบนี้ ไม่ได้หรอกนะ เอาเถอะนะ เดี๋ยวน้องก็คงไปอีกไม่นานหรอก เขาคงจะหางานทำอยู่ละมั้ง ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เอง นายใหญ่ด้วยความเป็นพี่ชายคนโต จึงคิดว่าน้องคนเดียวน่าจะพอเลี้ยงไหว แต่แล้วจันทองก็อยู่ที่นี่นานวันเข้า เธอก็มีแต่จะขี้เกียจ ไม่คิดที่จะช่วยหางานทำ หรือแม้กระทั่งงานบ้าน เธอก็ยังคงไม่เป็นอะไรสักอย่าง นายใหญ่รู้สึกเริ่มรับกับการกระทำของน้องตนไม่ได้ เขาเลยตัดสินใจเดินไปหาน้อง เพื่อที่จะพูดคุยให้จันทองต้องรู้จักช่วยทำงานหาเงินเข้าบ้านบ้าง จันทอง น้องต้องช่วยพี่บ้างนะ พี่ลำพังหาเงินเลี้ยงลูกเมียก็แย่พอแล้ว ยังต้องหาเงินเลี้ยงน้อง มันไม่ถูกต้องนะ ทำไมจ๊ะพี่ใหญ่ น้องคนเดียวแค่นี้เลี้ยงไม่ได้หรือจ๊ะ ฉันเป็นน้องพี่นะ ส่วนเมียกับลูกพี่ก็มาที่หลังครอบครัวเรา ฉันเป็นน้องแท้ๆ ลูกแม่เดียวกันกับพี่ พี่ก็ต้องดูแลฉันสิจ๊ะ นายใหญ่หมดคำจะพูดกับน้องสาว จังหวะนั้นเองภรรยาของนายใหญ่เห็นว่าสามีได้บอกน้องไปแล้ว เธอจึงเห็นใจสามี พี่ใหญ่ เอาอย่างนี้สิพี่ เมียของนายใหญ่ให้สามีตนปลูกกระต๊อบน้อยหนึ่งหลังไว้ที่หลังสวนติดกับบ้าน ยกที่ดินตรงนั้นให้จันทองอยู่ พวกตนเมื่อทำกระท่อมน้อยเสร็จ ครอบครัวของตนนั้นจึงบอกกับจันทองว่าจะไปต่างเมือง จันทองก็ไม่เอะใจอะไร แต่เธอนั้นก็ยังคงเข้าไปอยู่ในบ้าน ไม่อยู่ในกระท่อมน้อยเด็ดขาด ระหว่างที่พี่ชายของจันทองและครอบครัวเขาไปต่างเมือง เธอก็กินอยู่สุขสบาย จนกระทั่ง7 วันผ่านไป มีคนแปลกหน้ามาที่บ้านของนายใหญ่ พี่ชายของจันทอง เขาถือกระดาษมาหนึ่งแผ่น นายใหญ่อยู่ไหมแม่หญิง ไม่อยู่จ้ะ มาทำอะไรกันหรือจ๊ะ พี่ชายพี่สาว อ๋อ ฉันเป็นเจ้าของบ้านใหม่หลังนี้นะแม่หญิงเตรียมเก็บข้าวของออกได้แล้วนะ ตอนนี้บ้านเป็นของฉันแล้ว ส่วนที่ของเธอคือกระท่อมหลังโน้น ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็ดูโฉนดนี้แล้วกัน รีบๆเก็บข้าวของออกจากบ้าน เดี๋ยวเราจะให้เวลาแค่3 วันเท่านั้นนะ จ้ะจ้ะ3 วันก็3 วัน จันทองเริ่มรู้สึกว่านี่คือความจริง ตนจึงเก็บข้าวของของตนไปอยู่ที่กระท่อมน้อย ที่พี่ชายสร้างไว้ให้ แถมเงินติดตัวแทบจะไม่เหลือ ข้าวก็หุงเองไม่เป็น แต่เมื่อตอนนี้ไม่มีใครอยู่ เธออยู่ตัวคนเดียว จึงจำใจต้องทำทุกอย่างด้วยตนเอง โอ้ยอะไรกัน แค่หุงข้าวทำไมมันยากเช่นนี้นะ จานก็ล้างไม่เห็นสะอาดเลย ดูสิ น้ำในโอ่งก็หมดแล้ว ฉันต้องเอาครุถังไปแบกเองจริงหรือนี่ จันทอง เธอไม่มีใครอยู่เคียงข้างแล้ว จำเป็นต้องยอมทำทุกอย่างด้วยตนเองให้ได้ ดังนั้นเธอจึงเริ่มจัดการหยิบครุถังไปตักน้ำในลำห้วย โอ้ยชีวิตของจันทองช่างอาภัพนัก ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยนะ ระหว่างที่แบกน้ำไป เธอก็วนไป พอตักน้ำจนเต็มโอ่ง โอ้ยมือของฉันที่แสนนุ่มพองหมดแล้ว จากนั้นเธอก็เดินไปเก็บผักชะอม มาเจียวใส่ไข่ จันทองทำอาหารได้แค่เพียงไข่เจียว เธอนั้นกินทุกวันจนเป็นเวลาแรมเดือน และก็กินอยู่แบบนี้ ไม่ได้การละ ฉันจะอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว จันทองตัดสินใจเดินออกไปตามตลาด พี่สาวจ๊ะ มีงานอะไรให้ฉันทำไหมจ๊ะ เมซี่ เธอทำได้ไหมล่ะ ทำไมถึงสมัครงานง่ายจังนะ จันทองพูดพึมพำอยู่คนเดียว ทำได้จ้ะ ทำได้จ้ะพี่ ขอแค่มีงานที่ฉันทำก็ดีใจแล้ว จากนั้นจันทองก็ได้งาน เธอทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง ฉันจะทำอะไรได้ไหมเนี่ย ทำไม่เป็นสักอย่างเลย แล้วเขาจะจ้างฉันยังไงเนี่ย ตายแล้วจันทองเอ้ย ถึงต่อให้จันทองยังแปลกใจอยู่ ว่าทำไมเขาจึงรับตนได้ง่ายดาย แต่เธอก็ไม่สนใจอะไร จนกระทั่งกลับมาบ้าน ด้วยความเหนื่อยล้า เธอก็นอนหลับพักผ่อน แต่พยายามนอนยังไงก็นอนไม่หลับ นี่สินะ ที่พี่ใหญ่คอยบอกสอนฉันมาตลอด หากวันใดฉันไม่เหลือใคร ถ้าฉันไม่รู้จักหากินด้วยน้ำพักน้ำแรง ด้วยลำแข้งของตนเอง ฉันก็คงจะเอาตัวไม่รอด ฉันขอโทษนะพี่ใหญ่ ตั้งแต่นั้นมา จันทองก็ตั้งใจทำงาน รับจ้างเขาเพื่อให้ได้เงินมา ถึงจะทำไม่เก่งและทำไม่เป็น เธอก็พยายามที่จะทำมันให้ได้ จนกระทั่งตนได้รับเงินเดือน โอ้โห หาเงินด้วยตัวเองนี่ มันชื่นใจอย่างนี้นี่เอง เมื่อเธอรับเงินเดือนเสร็จ จันทองกำลังจะไปดูเสื้อผ้าสวยๆ โห ทำไมแพงจัง ไม่เอาดีกว่า กว่าจะหาเงินได้แต่ละบาท เธอเริ่มรู้สึกคิดได้ จากเมื่อก่อนใช้เงินทิ้งขว้าง พอตอนนี้หาเงินด้วยตนเอง เลยรับรู้ว่าลำบากแค่ไหน กว่าจะได้เงินแต่ละบาท ต่อมาระหว่างที่จันทองเดินเลือกดู เธอก็ได้เหลือบมองไปเจอเสื้อผ้ามือสอง ราคาตัวละ20 บาท โห ถูกจังสวยด้วย ผ้ายังไม่ช้ำด้วยนะ ซื้อแบบนี้ใส่ก็ได้นะ เก่าเขาแต่ใหม่เรา <laughs> ระหว่างที่จันทองเลือกซื้อเสื้อผ้า เธอไม่ทันสังเกตแม่ค้าที่ขายเสื้อผ้ามือสอง หญิงคนนี้คือเพื่อนในสมัยเรียนของเธอ จันทอง จันทองใช่ไหม เธอจึงมองหน้าแม่ค้าและหลบสายตากำลังจะเดินจาก จันทอง ไม่เห็นต้องอายฉันเลย เราเป็นเพื่อนกันนะ เธอเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหม จันทองได้พูดคุยกับแม่ค้าเสื้อผ้ามือสอง เธอมีชื่อว่าอุมา อุมานั้นมีครอบครัวที่ยากจน เธอต้องสู้ชีวิตมาตั้งแต่สมัยเรียน เมื่อจันทองได้พูดคุยกับอุมา ก็ทำให้เธอรู้สึกสบายใจและเปิดใจพูดคุยทุกเรื่อง จนทำให้อุมารู้เรื่องราวชีวิตของจันทองในตอนนี้ เธอไม่ต้องอายฉันนะ เอาอย่างนี้ไหมล่ะจ๊ะ เธอก็ไปเอาเสื้อผ้าสวยๆของเธอมาขาย หาเงินทำทุน แล้วพอได้ทุนมา ค่อยเอาไปต่อยอด รับมาขายต่อ ฉันจะช่วยเธอเอง เมื่อจันทองได้ยินเช่นนั้น เธอก็ดีใจเป็นอย่างมาก เลยพาเพื่อนไปที่บ้าน ไม่ใช่สิ กระท่อมน้อย พอเพื่อนของเธอเห็น โอ้โห เสื้อผ้าของเธอเยอะมาก จันทอง เลือกตัวที่ใส่เก็บไว้ไม่กี่ตัวก็พอนะ เธอจะได้มีเงินทุน ตั้งแต่นั้น จันทองก็รีบออกไปทำงานแต่เช้า พอตกค่ำเธอก็จะหาเสื้อผ้าไปขาย จนเธอเก็บเงินได้ และเข้าใจชีวิตแล้ว จากนั้นไม่นาน พี่ชาย พี่สะใภ้และหลานของจันทอง สวัสดีจ้ะแม่ค้า เอาเสื้อผ้าชุดนี้จ้ะ จันทองเงยหน้าไปมองดูลูกค้า พี่ใหญ่ พี่ใหญ่จริงๆด้วย ฉันคิดถึงพี่จริงๆ ฉันขอโทษพี่ด้วยนะจ๊ะ ที่ผ่านมา ฉันทำให้พี่ต้องลำบาก ตอนนี้ฉันรู้ทุกอย่างแล้ว พี่ดีใจกับน้องด้วยนะจันทอง แล้วพี่มีที่พักหรือยังจ๊ะ มาพักกับฉันนะ มีสิ เดี๋ยวเย็นนี้เราไปคุยกันที่บ้านนะ พี่ซื้อของอร่อยๆ มาฝากน้องมากเลยละ เมื่อสองพี่น้องพูดคุยกัน ก็ทำให้จันทองรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด แท้จริงแล้วเป็นแผนการของพี่สะใภ้ที่อยากทำให้จันทองได้ลองใช้ชีวิตตัวคนเดียว หาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของตน อีกทั้งงานที่จันทองทำที่เขานั้นรับเธอเข้าทำงานง่ายๆ เป็นเพราะร้านนั้นเป็นของครอบครัวพี่สะใภ้แต่อยากจะดัดนิสัยของจันทองเท่านั้น เมื่อเธอรับรู้เรื่องราวทุกอย่าง เธอก็ขอบคุณพี่สะใภ้หากไม่ได้เพราะแผนการพี่สะใภ้ละก็ เธอคงจะไม่มีวันยืนได้ด้วยลำแข้งของตนเองเป็นแน่ ตอนนี้จันทองคิดได้แล้วล่ะจ้ะ พี่ๆ ขอบคุณพี่ใหญ่ ขอบคุณพี่สะใภ้นะจ๊ะ ตอนนี้จันทองเป็นคนใหม่แล้วนะจ๊ะพี่ๆ จันทองจะไม่กลับไปใช้ชีวิตอย่างเดิมอีกแล้ว ดีแล้ว จันทองน้องรักพี่ พี่ดีใจมากที่น้องคิดได้ หากแม่และพ่อยังอยู่ คงจะดีใจเช่นกัน หลังจากที่จันทองพูดจบ เธอก็ก้มลงกราบพี่ชาย และขออโหสิกรรมกับทุกเรื่องที่ผ่านมา กราบพี่ทำไมจันทอง พี่ใหญ่ก็ไม่ต่างอะไรกับพ่อแม่หรอกจ้ะ ฉันขอบคุณพี่นะจ๊ะ ตั้งแต่นั้นมา จันทองเธอก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนอย่างสิ้นเชิง และก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่แท้จริง กับชีวิตบ้านๆ และรู้จักทำงาน หาเงินด้วยลำแข้ง แล้วก็รู้จักเห็นคุณค่าของเงิน ว่ากว่าจะหามาได้แต่ละบาทนั้น มันยากเย็นแค่ไหน จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ได้มีแรงใจทำนิทาน เรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ